เรื่องต่อไปก็เรื่องแรมโบ้อีสานดูในข่าวนะ จากเสื้อแดงก็กลายเป็นใส่เสื้อลายพรางอยู่กับลุงตู่เห็นในข่าวนะไปชักชวนอะไรคน17จังหวัดภาคเหนืออะไรนะให้คืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง ก็ไปเจอกับพวกแกนนำเสื้อแดงก็ ไปด่าคุณแรมโบ้นะผมติดตามข่าวนะดูเห็นดูคลิป ว่าทำนองเนรคุณอะไรเนี่ยนะจริงเท็จยังไงเราไม่กล้ายืนยัน ก็เหนื่อยแทนคุณแรมโบ้นะเพราะว่าอะไรถ้าขืนใส่เสื้อแดงก็ป่านนี้ก็คงติดคุกไปแล้ว นะพอไปอยู่กับฝ่ายรัฐบาลนี่ก็ นะ เขาเรียกอะไรบุญกุศล ดวงดีก็เลยฟ้องไม่ทันก็หลุดไป นะก็เห็นใจคุณแรมโบ้แต่ขณะเดียวกันก็แน่นอนนะสิ่งที่คุณเคยพูดมาทั้งชีวิตว่าคุณรักเสื้อแดงจงรักภักดีกับทักษิณตอนนี้คุณไปจงรักภักดีกับฝ่ายตรงข้ามทักษิณคุณก็ต้องโดนด่าธรรมดา ธรรมดาแรมโบ้อีสาน สมัยก่อนก็แบบขึ้นเวทีอะไรชูปืนชูเลือดอะไรต่างๆนะรักเสื้อแดงรักอะไรตอนนี้กลายเป็นรักลุงตู่ไปแล้ว นะก็โดนเสื้อแดงด่าวันนี้แล้วคุณก็ต้อง ยอมรับได้มั้งเห็นว่าแรมโบ้แกก็ไม่ได้เกลียดนะก็เป็นธรรมดาของนักรบที่ย้ายสังกัด <laughs> ย้ายสังกัดจากฝ่ายค้านมาอยู่รัฐบาลก็จะเป็นแบบนี้ ศรีนวลอีกคนหนึ่งผมดูข่าวนะ เห็นปิยบุตรไปหาเสียงทางเชียงใหม่อะไรก็บอกว่าเลือกพรรคไม่เลือกศรีนวล ก็สมัยหน้าก็ศรีนวลก็ไม่รู้ว่าจะได้รับเลือกตั้งไหมพี่น้องว่าศรีนวลจะได้รับเลือกตั้งไหมนะพี่น้องว่าไงครับทาง YouTube ทาง Facebook ว่าไงครับ ศรีนวลจะได้ไหมไปอยู่กับภูมิใจไทยแล้วอ่ะ ได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นมาจากอนาคตใหม่แต่ปรากฏว่า ย้ายค่ายไปอยู่ภูมิใจไทยอยู่ฝ่ายรัฐบาลมันมีงบประมาณมีอะไรต่างๆที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ก็จริงอยู่แต่ มันเป็นการไม่ทำตามคำมั่นสัญญาตอนหาเสียงไว้ว่าคุณจะอยู่กับธนาธรตอนนี้คุณไปอยู่กับ อนุทิน นะครับ นะไปอยู่กับพรรคกัญชาสีเขียว นโยบายกัญชา <coughs> พอคุณไอสิ่งที่คุณพูดเนี่ยตอนหาเสียงกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปประชาชนคุณคิดว่าสมัยหน้าเขาจะเลือกไหมล่ะพี่น้อง เขาจะเลือกไหม มันเปลี่ยนกันแบบโอ้โหตรงกันข้ามนะครับ นะจากเสื้อส้มอะไรกลายไปนู่นในพรรคไอ้เนี่ยนะภูมิใจไทยนะปิยบุตรไปหาเสียงนะบอกว่าเนี่ยนะหลังจากย้ายพรรคก็ไม่ได้ลงตลาดเลยนะศรีนวลนะ คนเราเนี่ยมันดูยากนะดูมันจะพูดยังไง นี่กำลังจัดรายการนี่ท่านสสจิระ เจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายนี่ส่งอะไรมาให้ผมทุกวัน นะคุณจิระนี่ก็รู้จักผมนี่จิระเจนจาคะสมัยก่อนเขาเรียกว่าสสกลางสสป่วนแต่ตอนนี้ก็นิสัยดีแล้ว เป็นประธานกรรมาธิการในสุภาพเรียบร้อยเยอะทำผลงานอะไรพอใช้ได้ แต่ประวัตินี่คือกลาง ผมเป็นสื่อมวลชนนะถึงแม้จะรู้จักคุณจิระเนี่ยก็บอกแล้วสมัยก่อนเนี่ยทั้งกลางทั้งป่วนนะประชาชนด่าชิบหายเลย แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณจิระเขาก็พยายามที่จะทำประโยชน์ให้กับประชาชนก็ดูกันต่อไป ไอ้ที่ผ่านมาก็ ก็เป็นอดีตไปก็ดูวันนี้ว่าสสศิระเจนจาคะเนี่ยส่งอะไรมาให้ผมเต็มเนี่ย นะก็เป็นประธานการมาธิการกฎหมายเนี่ย คุณก็ต้องทำความดีต่อไปที่ผ่านมาก็ช่างแม่งมันไปคุณก็อย่าเป็นคนกลางแล้วกันนะเวลาไปสนามบินอย่าไปโยนกระเป๋าเหมือนพันตำรวจเอกแล้วกันนะ <laughs> ไปต่างจังหวัดก็ไม่ต้องไป ให้ตำรวจเข้ามาดูแลแล้ว นะครับก็ดูกันต่อไปนะประธานการมาธิการกฎหมายที่ชื่อจีระ ไอ้สสกลางสมัยในอดีตแต่ปัจจุบันนี่ผมดูแล้วเขาไม่ค่อยกลางแล้วนะเบาแล้ว ก็อาจจะเรียกร้องตำแหน่งรัฐมนตรีสมบัติของพรรคคืนเท่านั้นเอง <laughs> ก็ว่ากันไปไอ้เรื่องนั้นก็คงไม่มีความผิดมันเรื่องในพรรคเขา นะศิระเจนจาคะเนี่ยประธานการมาธิการกฎหมายนะใครมีเรื่องอะไรจะร้องเรียนก็ร้องเรียนไปนะ ที่การมาธิการกฎหมายเท่าที่ทราบตอนนี้ก็มีเรื่องร้องเรียนเรื่อง คดีชมพู่เนี่ย ไปที่สสศิระเจนจาคะ มีเรื่องร้องเรียนไปแล้ว นะครับนะโดย คุณศิระก็บอกว่าตำรวจอย่าปักธงจับแพะนะก็ดีครับก็ขอให้เอาความจริงมาพูดก็หวังว่าคุณศิระ จะเป็น การมาธิการเป็นประธานการมาธิการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ นะก็หวังอย่างนั้นก็ดูกันต่อไปผมไม่รับรองใครหรอกครับเพราะว่าผมมีหน้าที่จัดรายการเนี่ยผมก็นำเสนอไป นะที่ผ่านมาก็เรื่องกลางคนก็เกลียดเรื่องป่วนคนเกลียดแต่วันนี้เราดูบทบาทเขาหลังจากเป็นประธานกรรมาธิการเราดูว่าเขาจะทำประโยชน์อะไรกับสังคม ผมไม่ได้เชียร์อะไรนะแต่เล่าให้ฟัง เอาความจริงมาพูดง่าย พรรคไหนไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลถ้ามันทำประโยชน์ให้สังคมเนี่ยเราก็นำเสนอตามข้อเท็จจริง นะผมไม่มาชมแล้วครับว่าคุณศิระเป็นคนน่ารักลุงตู่เป็นคนน่ารักชมอย่างนั้นปุ๊บนะเรียบร้อยเลย <laughs> แป๊บเดียวเดี๋ยวพวกขุดประวัติมารับบริจาคมาโกหกตอแหลนะไม่ชมไม่กล้าชมใคร ไม่กล้าชมลุงป้อมน่ารักลุงตู่น่ารักใครตะใครน่ารักไม่กล้าหรอกพอชมปุ๊บมันจะเป็นตรงกันข้าม เอาแค่นำเสนอข่าวแบบเราไม่ใส่ร้ายเขาแค่นี้ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะอดีตนายกรัฐมนตรี นะครับคุณมาร์คแกพูดดีนะแกบอกว่าเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ ดูจากงบประมาณปี64แล้วเนี่ย นะยังมีวิธีการทำเนี่ยคล้ายๆกับงบประมาณอื่นๆในภาวะปกติ ผมว่าอภิสิทธิ์พูดดีนะหมายถึงว่ารัฐบาลลุงตู่เนี่ยควรจะหามืออาชีพด้านเศรษฐกิจเพราะว่าโจทย์มันยาก เศรษฐกิจมันทรุดหนักต้องหาคนเก่งจริงๆไม่ใช่เอาศาสตราจารย์สอนวิชาการเงินเศรษฐศาสตร์อะไรมาไม่พอแล้วนี่ผมเสริมนะ อภิสิทธิ์บอกต้องหาคนเก่งจริงๆเพราะว่าตอนนี้โจทย์มันยากเศรษฐกิจมันยิ่งกว่าปี 40 รัฐบาลลุงตู่ต้องหาคนเก่งๆมันเป็นภาวะวิกฤตแล้วก็โครงสร้างงบประมาณรายจ่าย 64 เนี่ย อภิสิทธิ์ให้คำเสนอแนะดีมากว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะเปลี่ยนการใช้เงินการอะไรต่างๆเนี่ย ให้มันสอดคล้องกับภาวะวิกฤตจะทำแบบภาวะปกติไม่ได้อันนี้ผมเห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับคุณอภิสิทธิ์พูดดีมาก นะครับนะไม่ได้ดีแต่พูดนะสมัยก่อนเนี่ยก็โดนด่าว่าดีแต่พูดตอนนี้แกไม่มีตำแหน่งหน้าที่แกพูดดีอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ย นะแกเป็นครูบาอาจารย์นะครับนักข่าวก็เรียกอาจารย์แกเป็นอาจารย์จริงๆ การศึกษาดีอะไรดีนิสัยดีนะครับไม่มีภาพลักษณ์เสียหายนะคุณอภิสิทธิ์พูดดีนะครับฝากไปถึงนายกนะครับการใช้งบประมาณปี64ต้องใช้อย่างในภาวะวิกฤตเงินต้องใช้ตามความจำเป็น อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ยกตัวอย่างเช่น เรือรบรถถังเครื่องบินเนี่ยผมว่ายังไม่ต้องซื้อหรอกเพราะช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปรบกับใครรบกับโควิดกับเศรษฐกิจไปก่อน นะครับ นะเป็นคำแนะนำที่ดีมากจากคุณอภิสิทธิ์ นะครับดีมากครับเราช่วยกันเราเป็นคนไทยด้วยกันก็ช่วยกันเสนอแนะ นะครับ รายการอาจารย์เนี่ยตรงไปตรงมาครับ คุยกันครบถ้วน เรื่องต่อไปการเลือกตั้งซ่อมเขต5ที่สมุทรปราการก็มีเล็กสลินทิพย์ นะเพื่อไทยคนนี้ก็เพื่อนผมก็เป็นลูกความด้วยก็ลงสสเพื่อไทย นะครับสู้กับกรุงศรีวิไล พรรคพลังประชารัฐสายคุณชนสวัสดิ์ นะครับโดนใบเหลืองไปคราวที่แล้วโดนแจกซองงานศพ 2,000 อะไรเนี่ยนะ อีกพรรคอนาคตใหม่3พรรคในขับเคี่ยวกันที่ปากน้ำ ก็ดูกันต่อไปว่าจะเลือกอะไรยังไงนะครับ แต่ผมส่วนตัวนะอยากให้เชียร์ฝ่ายค้าน อยากให้ฝ่ายค้านมีกำลังพลมากขึ้นเพราะตอนนี้คนน้อยเหลือเกินมีแต่คนอยากจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นแล้วมันร่ำรวยดวงดีมีเป็นคดีความก็ไม่ติดคุก เงินทองก็ไหลมาเทมาแต่จะไหลมาเทมาทางไหนผมไม่บอกนะบอกไปเดี๋ยวผมก็ติดคุกด้วย นะมีคดีความก็รอดหมดถ้าคุณอยู่ฝ่ายรัฐบาลมันเหมือนกับแบบว่า นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีหลวงพ่อคุ้มครอง <laughs> ยกหูทีเดียวก็คดีไม่ถึงศาลแล้ว นะครับมีหมายจับก็ตำรวจหาตัวไม่เจอถ้าเราอยู่ฝ่ายรัฐบาลนะ เพราะอะไรเพราะว่าอะไรมันเหมือนแบบดวงดีอ่ะ ผมคงพูดได้แค่นี้พูดมากกว่านี้เดี๋ยวโดนฟ้อง คือใครก็แล้วแต่ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลนะเช่นศาลออกหมาย มีคำพิพากษาจำคุก50 ปีไว้พจน์อย่างเงี้ย ตำรวจหาตัวไม่เจอเพราะอะไรเพราะว่า ดวงมันจะดี นะดวงดีนะครับมองหายตัวได้พวกนี้ นะใครมีคดีก็จะขาดอายุความ ส่งฟ้องไม่ทัน ถ้าบุกรุกป่าก็เป็นไงคดีจะไม่ถึงศาล นะถ้ากับยืมนาฬิกาเพื่อนมาใช้ก็เป็นไงยืมใช้คงรูปก็ไม่มีความผิด ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเท็จก็เป็นไงยกคำร้องขาดเจตนา <laughs> คือใครก็แล้วแต่ถ้าอยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยดวงมันจะดีเหมือนแบบมันมีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะผมไม่อยากก็บอกว่ามีเส้นมันไม่ดี นะก็เรียกว่าดวงดี นะ คงพูดได้แค่นี้พูดมากว่าเดี๋ยวก็รับหมายศาลเนี่ยนะครับหมิ่นประมาทบ้างอะไรพรบคอมแม่งมากันเต็มไปหมด นะจัดรายการ วิเคราะห์การเมืองอะไรแบบผมเนี่ยแม่งก็ต้องหนึ่งเสียงตีน นะสองทัวร์ลงนะสามนะติดคุก สามโดนอุ้มโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายนะทุกวันนี้คนจัดรายการวิเคราะห์การเมืองเหลือไม่กี่คน นะบางคนก็โดนตีกระบาลจับตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้วงจรปิดเสีย อีกคนก็โดนอุ้มขึ้นรถตู้ไปไม่ทราบสาเหตุ อีกคนก็โดนถ่วงน้ำ อีกคนก็ได้รับหมายศาลโอ้โหเหลือผมนี่รอดอยู่คนเดียว ก็พยายามระมัดระวังตัวอยู่เนี่ย นะครับ จัดรายการทางการเมืองเนี่ยมันโอ้โหมัน ไม่ใช่ง่ายเลย มีคนถามว่าอาจารย์คิดจะเล่นการเมืองอย่าอย่างเงี้ยดีนะครับ เล่น Facebook เนี่ยดีแล้วเนี่ยว่าจะทำ TikTok เพิ่ม TikTok เนี่ยกำลังจะทำเนี่ยพี่น้องประชาชนอยากจะให้อาจารย์ทำ TikTok แบบไหนบอกนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำ TikTok มานะช่วยให้คำแนะนำหน่อยอาจารย์จะทำ TikTok นะวันก่อนไปคุยกับคุณนัทเจ้าของจาม .com ซึ่งมีคนติดตามอยู่6ล้านกว่าเขาบอกให้อาจารย์เดชาทำ TikTok ก็พยายามจะทำอยู่วันก่อนก็ถ่ายรูปกับสาวๆเดี๋ยวจะเอามาอวดเนี่ย ก็ชื่อน้องอะไรน้องทิวลิปเจ้าแม่ TikTok เขาก็ชวนอาจารย์ทำ TikTok ไปเทปนะเดี๋ยวจะลองดู อยากให้อาจารย์ทำ TikTok แบบไหนครับช่วยแนะนำนะส่ง inbox มาหน่อยว่าอาจารย์ควรจะทำแบบไหนยังไงเอาแนวแบบกวนตีนหรือแนวขำแนวยังไงฮาอะไรการเมืองอะไรอาจารย์ก็ไม่ได้มีความรู้หรอกเพราะอะไรเพราะจะ60แล้วแก่แล้ว นะทำ TikTok นะเอา TikTok แบบไปชอนไงนะ นะผมเป็นห่วงชาวภาคเหนือนะอะไรอะไรรับบริจาคอะไรเนี่ยนะ หรือ TikTok แบบไหนแนวไหนบอกส่ง inbox มานะทาง Facebook ก็ได้ อาจารย์จะได้ทำ ตอนนี้คนดูอยู่ทางFacebook 4,100 YouTube 3,700 ก็ประมาณ 8,000 นะครับเกือบ 8,000 คนแล้ว นะครับ คนดูของเราเหนียวแน่นครับ เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนจริง นะ FC เราก็คนจริงทำมาหากินนะคนทำมาหากินช่วยกันแชร์ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ส่วนในพวกนักกฎหมาย ไอ้พวกกระจอกงอกง่อยทั้งหลายที่วันๆเอาแต่มานั่งด่าผมเนี่ย นะไอ้พวกนี้คือพวกกระจอกวันๆไม่มีอะไร นั่งด่าผมโพสต์ด่าทุกวันบางคนก็อวดร่ำอวดรวยได้ค่าทนายมาโพสต์นะ อวดร่ำอวดรวยเอาเงินมาวางมั่งเอาเช็คมาวางไอ้พวกนี้คือพวกกระจอกคนรวยเนี่ยเขาไม่ต้องมาโชว์เช็คโชว์อะไรแล้วครับ นะมีแต่พวกกระจอกงอกง่อยวันๆมาโพสต์ด่าผมไอ้พวก นักกฎหมายสายขยะ กระจอกบางคนอ้างตัวเป็นเพื่อนผมผมไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรมันเลยนะ นะบอกเป็นเพื่อนผมแล้วก็มาด่าผมเพื่อนผมจะมาด่าผมทำไมมีแต่ศัตรูผม เพื่อนผมคนดีทั้งนั้นนะไม่มีใครเป็นเพื่อนผมจะมาด่าผมทำไมผมไม่เคยนับอะไรมันเป็นเพื่อน ไอ้พวกกระจอกพวกนี้ นะครับเยอะแยะเราไปดูตามเฟซตามอะไรเนี่ยผมไม่ได้สนใจพวกขยะ อวดร่ำอวดรวยเอาเช็คมาโพสต์วันนี้ได้ค่าทนายเท่านี้เอาเงินมาวางคือพวกกระจอกอ่ะ ผมเป็นทนายความมาเคยได้รับค่าจ้างว่าความเนี่ยเกือบ30 ล้าน ไม่เห็นต้องมาโพสต์เลยเอาเช็คมาได้ค่าทนายมาเกือบ30 ล้านมาโพสต์ทำไมกระจอก นะอะไรอะไรเราอวดก็คือไม่มี นะครับ แค่นั้นเองก็ฟาดะเราไม่อยากเอ่ยชื่อไปเดี๋ยวมันดังไอ้พวกนักกฎหมายกระจอกพวกนั้น วันๆโพสต์ด่าผมเสียดสีบ้างอะไรบ้าง นะแล้วก็เสร็จแล้วก็อาทิตย์มาล้อเลียนภาพลักษณ์ปากเบี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้คือพวกกระจอก นะกระจอกไม่ได้มีผลงานสาระไม่มี ส้นตีนอะไรเลย นะครับนะพวกกระจอกทั้งหลายนะ หลายๆเล่าความเท็จมั่งหาว่าอาจารย์เดชาจบเนติบัณฑิตมา เอาไก่ย่างไปแลกโถ่ควาย นะครับผมเรียนจบมาเป็นรองประธานรุ่นจะเอาไก่ย่างไปแลก ไอ้คนที่ด่าผมเนี่ยมึงเนี่ยศาลออกหมายจับไป2 คดีคดียาเสพติดนะ ใช้เอกสารปลอมอ่ะนั่นของแท้เลยล่ะ ศาลออกหมายจับมึง2 คดี นะ แล้วก็ตำรวจสั่งฟ้องมึงอีก วิ่งเต้นอัยการนะของแท้เลยล่ะ นะพ่อคนดี นะพ่อคนดีโดนศาลออกหมายจับคดีปลอมเอกสารในคดียาเสพติด วิ่งเต้นอัยการตำรวจสั่งฟ้องไปไงดีไหมนะคดีอยู่ในอัยการนะเนี่ยคนดี ใครนะครับเวลาจะติดตามเพจไหนต้องดูนะเจ้าของเพจเนี่ยมีคดีติดตัวไหมถ้าแม่งคดีติดตัวเยอะแยะมากมายเลยทั้งใช้เอกสารปลอมวิ่งเต้นอัยการ เนี่ยไอ้พวกนี้เราจะไปติดตามไอ้ตัวมันยังไม่ดีเลย นะครับ ก็ฝากไว้เนี่ยพวกนี้ชอบด่าผมหาว่าผมเรียนจบมาเอาไก่ย่างไปแลก นะ บุคคลบางคนก็น่าจะต้องรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมึงก็โกหกตอแหลอะไรไปเรื่อยควายเอ้ย นะหนูจะพูดยังไงเลย จัดให้แม่งซะหน่อยเพราะอะไรเพราะแม่งไปรวมกลุ่มกันก็มานั่งด่าผมไม่พวกกระจอก ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเป็นทนายเด็กๆบางคนก็จบมาไม่ได้เคยว่าความรับจ้างออกทีวีอย่างเดียวเป็นนายหน้ารับคดีมาก็ส่งไม่เคยทำคดีเอง สารพัดมานั่งด่าผมนี่พวกกระจอกพวกนี้สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเอง นะจัดให้แม่งซะหน่อย นะครับ นะ ฮีฮิวฮีฮิวหัวเราะให้หน่อย <laughs> สบายสบายเพจเราสบายสบายนะ คนดูเหนียวแน่นเหมือนเดิม นะครับ นะคนดีต้องยืมนาฬิกาเพื่อนอ๋อนะแซวใครก็ไม่รู้นะ อย่าใส่ใจมันเลยไอ้พวกขยะทั้งหลาย เขาให้กำลังใจอาจารย์ขอบคุณมากครับ แม่งด่าอยู่เรื่อยเราต้องด่าแม่งกลับไปบ้างนิดหน่อย นะครับเข้าใจนะ